นี่คืออะไร นี่คือไวต้าสกิน ไวต้าสกินคืออะไร ไวต้าสกินคืออาหารผิว ซึ่งมันเข้มข้นมาก เหมือนการมาร์กหน้า เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมาร์กหน้าแบบครีมแบบแน่นมากนะคะ บอกได้เลยว่า1ซองนะคะ1ซองหน้าตาแบบนี้คุณสามารถใช้ได้ทุกวัน แต่เราอยากให้คุณทาแบบโบกอะนะคะ1ครั้งประมาณเศษ1ส่วน3ได้เลยต่อซองนะคะ ซองไม่แพงแค่99 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณมาร์กหน้าแล้วคุณนอนไปเลยนะคะ หน้าคุณจะเขาเรียกว่าชุ่มชื้น นุ่ม ขาวกระจ่างใส เหตุผลที่คุณมาร์กหน้าดีกว่าไหมที่คุณจะแบบออกไปเสี่ยงก่อนโรคโควิดทำมาร์กหน้าอยู่ที่บ้านเลยนะคะ มาร์กทุกวันได้ยิ่งดี หน้าคุณจะแบบกระชับแล้วก็นุ่มนะคะ แล้วคุณจะบอกเฮ้ยมาร์กตัวนี้ดีมาก เข้มข้นมากนะ บอกได้เลยว่าเข้มข้นมาก คุณใช้อาจจะได้ซองหนึ่งได้4ครั้งเลยนะคะ หรือคุณจะใช้นิดๆแต่ใช้ทุกวันได้ แต่ยกเว้นห้ามทาตอนเช้าห้ามทาตอนเช้านะคะ ทาได้เฉพาะตอนนอนเท่านั้น เพราะตัวนี้เจอแสงไม่ได้นะคะ โอเคไหม ให้คุณทาเฉพาะตอนนอนนะคะ เป็นอาหารผิวที่มาก ใครสนใจนะคะ อยากสั่งซื้อนะคะ คุณสามารถคลิกเข้าไปใต้วิดีโอนี้นะคะ ไปสมัครเป็นสมาชิกกับบริษัทได้เลย สินค้าทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่ในลิงก์นี้ลิงก์เดียวนะคะ อยู่ใต้นี้คุณสามารถคลิกเข้าไปเพื่อสมัครเป็นสมาชิกฟรีค่าสมัครไม่มีค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นยุคของออนไลน์แล้วคุณต้องสั่งซื้อสินค้าผ่านออนไลน์เพื่อหนึ่งป้องกันนะคะมิจฉาชีพที่โอนเงินไปแล้วเขาไม่ส่งของให้คุณหรือได้สินค้าที่มันไม่ตรงนะคะ สินค้าปลอมหรือจริงไม่รู้แต่วันนี้ลิงก์ใต้นี้เป็นลิงก์ของบริษัทนะ คุณสามารถสมัครเข้าไปเลยนะคะ สมัครเข้าไปเพราะสินค้ามีมากมายโอ้โหมีเยอะนะคะผ้าปูที่นอนก็มีนะคะชุดนอนก็มีนะคะโอเค วันนี้พี่เอามาโชว์ให้คุณดูแค่ตัวเดียวนะคะ คุณคลิกเข้าไปแล้วคุณจะเห็นโอ้โหแม่เจ้าทำไมสินค้าเยอะจังนะคะแล้วคุณก็มั่นใจได้เลยว่าสินค้ามีคุณภาพมาก และก็ได้รับของแน่นอน 1,000,000% นะคะโอเค ยุคมันเปลี่ยนไปแล้วเนาะต้องสั่งซื้อผ่านแอปแล้วนะสมัครเป็นสมาชิกครั้งเดียวหลังจากนี้คุณจะสั่งอะไรก็สั่งไปนะคะ ไม่ต้องสมัครแล้วสมัครครั้งเดียวฟรีค่าสมัครนะคะโอเคไปแล้วจ้า